สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พบพ้อกับรายการครัวคนละวัยEP ที่ 2 นะครับมื้อนี้ผมสิมาเฮ็ด อ่อมหอยสู่พี่น้องนะครับ แล้วก็อีกวัยหนึ่งเพิ่นสิเฮ็ด อบปีกไก่นะครับ สิเป็นจั่งใดนั้นเชิญติดตามได้เลยครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งเครื่องก่อน ว่าเฮาสิ เฮ็ดอีหยังแหน่ใส่หยังแหน่นะครับแน่นอนครับที่ขาดบ่ได้ก็คือต้องเป็นหอยล่ะครับเป็นหอยจุ๊บหรือหอยขม บ้านเฮาเอิ้นหอยจูบนะครับ นี่ครับ ถ้าแต่เฮาก็ต้อง เพิ่นเอิ้นบอกว่าหยังก็ต่อยก้นมันแล้วนะครับไว้ถ้าจุ๊บไว้ถ้าดูดนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากการโขลกเครื่องแกงนะครับพี่น้องใส่ข้าวเบือก่อนนะครับ ต่อไปเอากระเทียมลงครับ ตามด้วยตะไคร้ แล้วก็หอมแดงครับ โอ้เครื่องแกงเฮาหลายคักเลย แล้วก็พริกต่อเลยครับ พริกสด แล้วก็พริกแห้งครับ คนจักหน่อยมันส้มกินเนื้อแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหอยลงหม้อนะครับ หอยที่เราเตรียมไว้แล้ว ใหญ่ๆอวบๆงามๆเลยครับ ตามด้วยเครื่องแกงที่เราโขลกไว้ครับ ใส่เลย แล้วก็น้ำยานางครับสูตรจาก แม่ๆทางอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูครับ เพิ่นใส่น้ำยานางนำพี่น้อง บ้าคือคนดีแท้วะ คนครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ครับ ใส่เกลือจักหน่อย ลืมไปตะไคร้ที่หั่นไว้ มาใส่อีก เดี๋ยวเขาจะไปตั้งเตาครับพี่น้องกัน รอจักหน่อยครับ เขาต้องคนเรื่อยๆนะครับพี่น้องว่าสั่นมันจะติดหม้อนะครับข้าวเบื่อมันหนืดมันเหนียวมันจะติดหม้อได้ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ครับพักก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับครัวคนละวัยของเรานะคะ ใน EP 2 นะคะ วันนี้วัยของเราก็จะมาทำเมนู ปีกไก่ทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็เป็นเมนูที่ทำได้ง่าย ๆนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมี ค่ะหลักๆก็จะมีแค่กระเทียมพริกไทยดำแล้วก็รากผักชีนะคะ แล้วก็มีปีกไก่นะคะ ปีกไก่ นี่เราก็เตรียมไว้ประมาณ ครึ่งกิโลนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ของเราก็จะใส่ เครื่องลงไปตำก่อนนะคะ อันนี้เราตำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปคลุกกับปีกไก่นะคะ แล้วก็เอาผักชีใส่ไปด้วยนะคะ มันจะได้หอมๆค่ะ ก็เอาเครื่องเข้าลงไปคลุกนะคะ
โอเค โอ้เริ่มสุกแล้วครับ เราต้องคนครับเพราะสั่นมันติดก้นหม้อ เราสิปรุงรสด้วยปลาแดกครับพี่น้อง นี่ของเก่า อันเก่าของแท้ จากตอนนี้บังก่อน โอ้เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง คนจนหมดละ ติดหม้อกับข้องไก่ โอเคเนาะ โอเค ปรุงละ ว้าว ตักได้ไหม คักขนาดมองดูครับ ผักก็เป็นตาแซ่บโอ้กลิ่นหอมคักขนาดครับ ครับ โอ้เป็นจั่งใดครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่หม้อทอดนะคะ ตอนนี้ก็ครบเวลาตามกำหนดแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเป็นไงบ้าง
มากินอ่อมหอยนำกันครับพี่น้องครับ นี่เป็นเทื่อแรกได้ครับ ที่ผมเฮ็ดนะครับก็ เป็นอ่อมหอย แซ่บคัก ทำไมวะ ทำไมอ่ะ
อันไหนนี่ก็ได้ ปีกไก่
โอเค
ปีกไก่
ปีกไก่ก็แซ่บได้ครับพี่น้องครับ คักคัก จังงั้นจะนัก
<laughs> หอมผักกะแยง
ผักกระแยง สุดยอดเลย โอ้แซ่บผักหลายพี่น้องจนผักเบิดแล้ว หากินผักก่อนบาดนี่ เหลือตักหอย ผักขนาด